ช่องปอป่ามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญซื้อจริงจ่ายจริง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอ่ะ เอฟ ซี ฮะนี่คือกล่องเหรียญแหมจับกันไกลเตรียมพร้อมเลย เอฟ ซี ฮะนี่คือกล่องเหรียญที่ส่งมาจากซอยกำนันแม้น บางขุนเทียน จอมทองกรุงเทพมหานคร เอฟ ซี กรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขายส่งเหรียญมาแบ่งปันที่ช่องของปะปาก็อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ท่านนี้อ่ะปะปาจำได้ <laughs> เอฟ ซี ท่านนี้ปะปาจำได้ฮะรวดเร็วทันใจ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวฮะ เอฟ ซี ทางบ้านไม่ต้องกลัวฮะคือนักสะสมท่านนี้โอ้โหเป็นนักสะสมระดับขั้นเทพเลยฮะคุยกับแอดมินปั๊บปั๊บปั๊บ พรุ่งนี้ มะรืนนี้เหรียญถึงช่องของปอปาแล้วไม่เคยมีปัญหาอันใดเลย เอฟ ซี ฮะคุยกันไม่กี่นาทีบอกจะส่งเหรียญแล้วนะแต่เขาเขาดีก็ส่งเขาจะมาบอกแอดมินตลอดเขาจะส่งรูป เหรียญมาให้ไปแอดมินดูปุ๊บปุ๊บว่าบอกจะส่งแบบนี้นะอ่าแบบนี้รับไหมอ่า แบบนี้รับไหมเขาจะถามแอดมินตลอดที่แอดมินเล่าให้ฟังนะอ่าเขาจะถามบางทีแอดมินก็เขาเขาเข้าใจในช่องของป้าป่าไงนะว่า เหรียญนี้เก็บไว้ก่อนได้ไหมอ่าตอนนี้เข้ามาเยอะแล้วการตลาดอ่าราคายังไม่ค่อยสูงเดี๋ยวคุณจะอย่างนี้จะแจ้งแอดมินไปว่าบอกเขากับนักสะสมทุกคนนะโอเคเนาะเขาเข้าใจง่ายมากเลย เอฟ ซี ฮะอันไหนที่เรายังยังเต็มร้านอยู่พูดง่ายๆนะฮะเหรียญไหนชนิดราคาไหนเต็มร้านอยู่เนี่ยแอดมินบอกเข้าไปแล้วเขาก็จะยังไม่ส่งเขาเข้าใจทางเราเหมือนเขาก็ไม่บีบเค้นเราดีมากเลย เอฟ ซี ฮะนะปะปาฝากขอบคุณโอเคเนาะเราเปิดกล่อง แล้วก็ยกห่อบรรจุเหรียญออกมาปุ๊บ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้ารายการทำการบ้านกันก่อนเลยลืมกันหรือยังว่า ต้องกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ เอฟ ซี โอเคเนาะไม่เสียเวลาฮะเราดูเหรียญกันเลยขอบคุณกับการกดติดตาม ทางช่องของป้าป๋าไว้เนาะมา เรากลับมาดูเหรียญจาก เขตจอมทองกันว่ามีเหรียญอะไรกันเนาะ เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนเอามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนักสะสมท่านใดที่เข้ามาประดับวงการเหรียญบ้านเราใหม่ๆเนาะบางทีก็อาจจะยังไม่รู้ไม่รู้ทั้งหมดนะว่าช่องของป้าปารับซื้อเหรียญแบบไหนอะไรยังไงฮะบางทีก็นั่งงงงอยู่ทางบ้านเอ๊ะฉันข้าหนูผมจะต้องสะสมเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนจึงจะขายได้ให้ทางช่องของป้าปาอ่ะ เอฟ ซี ฮะเราเข้ามาติดตามกันป้าปาจะมีการเปิดกล่องค่อนข้างจะอ่าก็บ่อยอยู่เหมือนกัน เอฟ ซี ฮะนะพอพอกล่องเบาบางลงเนี่ยบางวันเราก็ทำคลิปวิดีโออ่าตัดต่อวิดีโอรับซื้อเหรียญบ้างอะไรบ้างนะโอเคเนาะอ่ะนี่ก็ไม่ต้องดูละน่าจะเป็นใบรายการกับหมายเลขบัญชีธนาคารเขาปอปาไม่เสียเวลาฮะพูดจากันไปทักทายกันไปแล้วก็เปิดดูเหรียญกันไปพร้อมเดี๋ยวป้าปาเทหมดทั้งสองชิ้นเลยเนาะ เทหมดทั้งสองชิ้นเลย เหรียญที่ช่องของปอปาประกาศรับซื้อไปนั้นก็เป็นเหรียญที่ระลึกเอ่ยอ่าเหรียญโบราณเล็กๆน้อยๆบางชิ้นราคาแล้วก็เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญหมุนเวียนอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี นะก็ประมาณประมาณว่าเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมเขายอมรับนะเขามีการซื้อขายกันได้จริงอะไรประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวปาเปิดเปิดเทออกเลยนะสำหรับชิ้นแรกปื๊ดห่อแรกดูกัน เอฟ ซี ฮะวางไว้ตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นมาดูชิ้นที่สองเลย มาดูชิ้นที่สองมาดูห่อที่สองเขาเป็นเหรียญอะไรฮะมาดูเป็นเหรียญอะไรเป็นสิบบาทหมุนเวียนแจกแต่ว่าจะเป็นปีอะไรเท่านั้นเองนะก็มีอยู่หลายปีพศดีเลยนะปอปาประกาศรับซื้อไปถึงนี้เลยแล้วกันนะสำหรับ เหรียญ สิบบาทสองสีหมุนเวียนที่เราเคยซื้อขายกัน เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะเนี่ยนี่นี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก อ่ะก็มีกี่วาระเดี๋ยวเรามาดูกันฮะอ๋อที่แอดมินแจ้งแจ้งมามั้งว่าคุณอานักสะสมท่านนี้เขาจะส่งเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะก็บอกว่ามีกี่วาระไม่ซ้ำเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าวาระใช่ไหมก็โอ้โห เอฟ ซี ฮะจริงๆฮะเนี่ยอ่ะนี่เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะ เอฟ ซี สภาพค่อนข้างสวยกันอยู่พอสมควรนะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก น่าจะประมาณสี่สิบกว่าวาระไม่ซ้ำประมาณนี้มั้งเดี๋ยวว่าปาจะจัดรวมกันไว้เลยเนาะไม่มีปัญหาอะไรกับนักสะสมท่านนี้นะฮะ อ่ะ เอฟ ซี ดูไว้นะฮะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกมากันแบบหลายวาระไม่ซ้ำเลยนะน่าจะใช่แล้วล่ะอ่าปาปาจำได้คร่าวๆแล้วล่ะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ที่นักสะสมเขตจอมทองกรุงเทพมหานครส่งมาให้ช่องของปาปาใครที่มีนะฮะอยากส่งเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะ อ่ะใครที่มีปาปารับซื้อฮะนะแต่ขอเป็นเหรียญสภาพผิว อ๋อเหรียญเหรียญที่ระลึกนี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนิกเกิลแบบนี้ เอฟ ซี นะหรือห้าสิบบาทเนี่ย เหรียญนะถ้าออกสภาพระดับเนี่ยนะจึงจะซื้อขายกันได้นะฮะถ้าหากผ่านการใช้งานผ่านน้ำผ่านฝนขาดการเก็บรักษาข่าวซี่สนิมเกาะเกอะกังแบบนั้นแล้วนะนะ เอฟ ซี ฮะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนะนะเพราะเขาไม่นิยมเล่นหากันทำไมไม่นิยม เอฟ ซี ฮะระหว่างเหรียญผ่านการใช้งานมากๆเก่าเกอะกัง นะซีดเซียวเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่าเหรียญเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้เขายังมียังมีให้นักสะสมจับจองเอาไปสะสมกันได้ฉะนั้นนักสะสมที่รับต่อจากช่องของป้าปาเนี่ยเขาไม่นิยมรับเหรียญซีดไม่นิยมรับรับเหรียญที่ขาดการเก็บรักษานึกออกไหมฮะเหรียญเก่าๆผุๆก่อนๆอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ฮะนะสำหรับเหรียญยี่อ่าสำหรับเหรียญที่ลึกทุกชนิดราคาเลยนะถ้าซีดมากๆเก่ามากๆในซื้อขายกันไม่ได้นะเพราะว่าเขายังหาพบเจอกันได้เห็นไหมฮะ เนาะก็ก็ต้องเรียนรู้ให้มากด้วย เอฟ ซี ต้องเรียนรู้กันให้มากเลยแหละ บางคนคิดว่าเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกเหรียญห้าบาทสิบบาทที่นิกเกิลเนี่ยจะขายกันได้ทุกเหรียญเก่าแค่ไหนก็ขายได้ซีดเซียวยังไงก็ขายได้ไม่เชิง เอฟ ซี ฮะนะฉะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะหากเป็นผ่านการใช้งาน อ่าผ่านสนามมากๆแล้วเก่าจัดๆซื้อขายกันไม่ได้เพราะเราจะสังเกตเห็นว่านะเนี่ยเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญของสะสมไง เอฟ ซี นะของสะสมนักสะสมเนี่ยเขาเขาต้องการเหรียญที่มีสภาพผิวค่อนข้างดีไม่ผ่านการใช้งานถ้าหากเป็นไปได้โอเคเนาะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกวาระต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณอ๋อสี่สิบกว่าสี่สิบวาระสี่สิบกว่าวาระต้นๆนี่นะบวกของพระราชินีพันปีหลวงแบบนี้ด้วยอ่ะก็ยังเป็นคงเป็นเป็นเป็นคงเป็นเหรียญที่นักสะสมยังนิยมเล่นหากันอยู่ประปรายถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากในชุดยี่สิบบาทที่ระลึกก็ตามนะหลังจากที่เราแจ้งเกิดเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกกันนานกว่าสองปีเต็ม เอฟ ซี ฮะ สองปีเต็มพอดีที่ปะปามาทำรายการก็มีนักสะสมให้ความสนใจสำหรับเหรียญวาระย่อยๆเมื่อก่อนวาระย่อยๆไม่มีชื่อเสียง เอฟ ซี ซื้อขายกันไม่ได้ก็จะมีหลักๆของเขาก็จะเป็นหอสมุดแห่งชาติใช่ไหมเออที่ที่เล่นกันแล้วก็อ่ายี่สิบบาทสามรอบเงินนั่นแหละอยู่กันแค่ตรงนั้นเอ่ยตรงนั้นเลย เอฟ ซี เมื่อก่อนเนี้ก่อนเมื่อก่อนปะปาดูช่อง ดูประจำเลยนะเมื่อก่อนนะปะปาศึกษาดูประจำเลยทำงานไปดูไปเมื่อก่อนปะปาแบบทำงานอย่างอื่นใช่ไหมอ่าอาชีพอื่นไง เอฟ ซี ประมาณนั้นก็จะดูก็จะเห็นยี่สิบบาทที่ก็เล่นหากันจริงๆก็จะเป็นนั่นแหละยี่สิบบาทหอสมุดแห่งชาติใช่ไหมแล้วก็ยี่สิบบาทสามรอบเงินรู้สึกจะเป็นกันแค่ตรงนั้นเองพอปอปามาจับงานใช่ไหมเราเราเรามาใหม่ๆเราก็หาเหรียญเด็ดไม่ได้เราก็มานำเสนอเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกแบบวาระย่อยๆอย่างนี้แล้วก็สิบบาทที่ระลึกหนึ่งบาทที่ระลึกสองบาทที่ท้ายที่สุดก็ปัจจุบันนี้กระสมก็ เขาก็เชื่อแล้วเขาก็เล่นหากันมาเรื่อยๆเราจะเห็นว่าเหรียญยี่สิบบาทหรือเหรียญที่ลึกวาระต่างๆเนี่ยได้เผยโฉมออกมาซื้อขายนะก็ ยังมีนักสะสมนิยมเล่นหากันต่อไปโอเคเนาะอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ เอฟ ซี ฮะอ่ะกลับมากันอีกครั้งนะนักสะสมท่านนี้เขาก็คุยกับแอดมินว่าอ่าแอดมินรับไหมอ่ะคุยนั่นแหละนะถามแอดมินว่าแอดมินรับไหมอะไรประมาณนี้แอดมินก็รับค่ะอ่ะเพราะก็เป็นนักสะสมที่ส่งเหรียญมาประจำอยู่แล้วเนี่ยนะทั้งผ่านการใช้งานด้วยแล้วก็อันนี้น่าจะเหมือนจะไม่ผ่านการใช้งานปะปลายประมาณนั้นนะฮะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่เป็นเหรียญเตียวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองรองจากปีสามสิบ สามสิบนี่ถ้าไม่ต้องพูดถึง เอฟ ซี ฮะราคาหลายพันราคาอ่าหลักหมื่นนะจะกี่หมื่นเท่านั้นเองน่าจะใกล้ๆ สองหมื่น หมื่นห้าประมาณนั้นปีสาม สาม สามไอ้สามศูนย์ใช่ไหมแต่นี่ปีสามสี่เขายังผลิตเยอะอยู่สี่ล้านสี่ล้านเหรียญใช่ไหมสี่ล้านกว่าๆโอเคนะฮะอ่ะปีสามสี่ไม่ผ่านการใช้งานก็ลงมาส่งรูปมาตรวจสอบซื้อขายกับแอดมินละกันห้าสิบตังค์ปีสามสี่นะแล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบนะ ไม่ต้องล้างมานะฮะเหรียญล้างปอปาไม่รับนะฮะสำหรับเหรียญเนื้อทองเหลืองนะฮะนะปีสามสี่กับปีสามสิบอันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบนะมากันแบบเดิมๆอย่างนี้เลยนะสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแอดมินเขาก็ไม่หนักใจด้วยนะเนี่ยเขาไม่ล้างมานะเขาไม่หลอกแอดมินนึกออกไหมฮะนะไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนที่ผ่านมานะนะอ่านักสะสมส่งมา เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่กับปีอ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบใช่ไหม บอกแอดมินไม่ล้างเหรียญมาเลยถ่ายรูปก็เบอร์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 แอดมินก็เอาจะส่งมาตรวจสอบก่อนที่ไหนมาแล้ว FC เหรียญล้างพอนานไปนี่ออกสีแดงๆเลยนึกออกไหมฮะเอาแบบไม่น่ารักเลยเหรียญบอกแล้วถ้าเหรียญล้างเนี่ยเนื้อทองเหลืองไม่ต้องล้างมาเลยฮะล้างแล้วไม่น่ารักนะใครล้างเหรียญมาโอ้ยหลายท่านเลยล้างเหรียญนี่มาปะปาบอกไอ้เบนมาส่งคืนเข้าไปเลยนะไม่ผ่านการใช้งานก็บอกว่าไม่ผ่านทำให้เหมือนนักสะสมท่านเนี่ยผ่านการใช้งานเขาก็ส่งมาแบบผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะนะถ้าถ้ายังไงแล้วไม่ต้องล้างเหรียญมาผ่านการใช้งานแล้วก็บอกว่าผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านยังไงมาถึงมือปอปาปอปาก็ดูออกนะแล้วดีไม่ดีแอดมินเขาบล็อกด้วยบอกบอกให้นะบางคนที่ผ่านมาสองสองสองปีที่แล้วโน่นไม่ใช่ปัจจุบันวันนี้นะฮะนะเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ขายเหรียญให้กับแอดมินช่องของปอปาอีกเลยนะถ้าเรารู้ว่าเหรียญล้างยังไงอ่ะปอปาถ้าปอปาไม่รู้เลยเนี่ยปอปาก็จะเป็นเจ้าของช่องไม่ได้ปอปาก็ไม่มีความสามารถเลยนี่เพราะว่าไม่ใช่ปอปามาบอกตัวเองดีตัวเองเด่นนะไม่ใช่ FC นะบางทีเราเสียความรู้สึกไงการการส่งเหรียญล้างมาแล้วบอกแอดมินว่าไม่ล้างอะไรประมาณนี้บางคนเอาเหรียญที่ไม่ล้างไงส่งมาบอกเป็นเหรียญใหม่เอาเหรียญใหม่ถ่ายมาแต่พอส่งมาจริงๆส่งเหรียญเก่ามาเนี่ยเราคิดว่าขนาดฉันเป็นเจ้าของเหรียญฉันยังรู้ตัวแล้วคุณปอปาล่ะ เขาก็อย่างน้อยๆเขาไม่ใช่เก่งขั้นเทพหรอกเขาไม่ใช่อาจารย์แต่เขาก็เป็นเจ้าของช่องนะเขาก็น่าจะมีความรู้บ้างมั้งอ่าบอกตัวเองแบบนั้นทำให้เหมือนนักสะสมท่านนี้นะฮะ พูดถึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบกับห้าสิบสตางค์ปีสามสี่หรือ อ่าเหรียญเนื้อทองเหลืองแหละนะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องล้างมานะฮะถ้าล้างมาแล้วยังไงมันก็เป็นเหรียญที่ไม่สวยงาม FC นะเราไม่แนะนำเนาะทำมาเหมือนนักสะสมท่านเนี้ยนะเขาจะบอกแอดมินมาหมดเลยเห็นไหมฮะอ่าเขาบอกแอดมินมาหมดเลยโอเคฮะถ้ามันมีความจำเป็นรับต่อเข้ามาก็แจ้งแอดมินไปนะว่าเหรียญล้างมานะอะไรประมาณนั้นโอเคฮะต่อมาต่อมาเรามาดูเหรียญสิบบาท FC ฮะมาจับถุงแรกก็เปิดเลยเนาะ อ่ะเหรียญจากจอมทองกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นเหรียญอาจจะเก็บซองไว้เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนที่เคยได้รับความนิยมกันมาตลอด FC ฮะนะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ขอบคุณนักสะสมท่านนี้มากขอบคุณจริงๆรวดเร็วทันใจ FC ฮะไม่เคยมีปัญหาเลยนะปอปาก็พยายามให้แอดมินนั้นเขา คุยกับนักสะสมท่านนี้อะไรที่อารมณ์อร่วยกันได้ก็นิดนึงอ่ะ FC ฮะใครใครที่มีนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ปอปารับซื้อโอเคไหมอ่ะผ่านการใช้งานแต่สวยอ่ะสวยก็บอกว่าสวยสวยตรงไหน FC ฮะนะสวยตรงที่ขอบเข้ามาค่อนข้างสวยกันเลยนะใช้ได้เลยอย่างนี้ปอปาก็สบายใจก็คือปอปาก็ยังมีโอกาสที่จะส่งต่อให้นักสะสมได้นี่ปีสามสี่นะวางไว้ตรงนี้เลยเนาะอ่ะเห็นไหมปึ๊บหลังจากนั้น FC ฮะ มาดูชิ้นต่อมานี่ปีอะไรปีสี่สี่ FC ฮะ อ่ะนี่คือความสามารถจากนักสะสมระดับมืออาชีพเขตจอมทอง FC ฮะส่งมาขายแต่ปะปาไม่มืออาชีพเลยฮะใส่ถุงมือแล้วเปิดถุงซิปไม่ได้ <laughs> โอเคเอาใครที่มีฮะเหรียญสิบบาทอ่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ปอปารับซื้อโอเคไหมท้ายที่สุดแล้ววันนี้ปอปาปอปาประกาศรับซื้อตรงนี้ไปก่อนเลยนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทนะโอเคนะปีเมื่อกี้ปีสามสี่ใช่ไหมอ่านี่ปีสี่สี่ สี่สี่ปอปาก็รับซื้อเอาวางกันไว้ปุ๊บ หลังจากนั้นอันนี้บอกว่าเป็นปีสี่สองโอเคนะปอปาไม่อยากตัดถุงซิปนะปอปาจะใส่ถุงคืนส่งแอดมินโอเคเนาะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองใครที่มีฮะปอปารับซื้อ ไม่ต้องบอกทางด้านราคาฮะ ส่งมาเลยถ้าปอปารับซื้อราคาไม่อ่าไม่มาตรฐานเนี่ย เอฟ ซี ฮะตามท้องตลาดปอปานักสะสมระดับขั้นเทพอ่าบางคนบางท่านเขาไม่ส่งเหรียญมาอยู่แล้วโอเคเนาะอันนี้เป็นปีห้าสามเนาะ อ่ะใครที่มีฮะปีพศสองพันห้าร้อยอ๋ออันนี้ <laughs> อันนี้เป็นปีอะไรเป็นปีสี่สามน่าจะติดกันมานะอันนี้ถุงนี้เป็นปีห้าสามไม่เป็นไร เอฟ ซี ฮะปีห้าสามโอเคใครที่มีปอปารับซื้อเนาะวางไว้กันก่อนนี้เป็นปีสี่สามติดมาอ่ะไม่เป็นไรวางไว้วางกันไว้ปุ๊บต่อมาฮะเหลือสองชิ้นสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้รายการนี้อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามอ่ะได้จับนี้มาอยู่ให้เนาะสี่สิบสามนะฮะ อ่ะนี่เป็นปีสี่สิบสามโอเคไหมใครที่มีปอปารับซื้ออ่ะกี่ปีพศแล้วกี่ปีพศแล้วเนี่ยอันนี้เป็นปีสี่สามแล้วนะโอเคไหมวางไว้อ่ะปิดท้ายรายการด้วยปี สี่หนึ่งมา เอฟ ซี ถือว่ามากันแทบจะครบเลยทีเดียวเนาะ เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนับว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองรองจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดใครที่มีปปารับซื้อ จำนวนการผลิตเขาถือว่าไม่ถึงล้านเหรียญ นะไม่ถึงล้านเหรียญแต่ราคาปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานโอเคนะฮะใครที่มีฮะปีสี่หนึ่งปีสี่สองปีสามสี่ปีสี่สามปีสี่สี่และปีห้าสามปอป่ารับซื้อยังหาพบเจอกันได้นะไม่มีหลักหมื่นไม่มีหลักพันง่ายๆ เอฟ ซี ฮะสำหรับ ที่ปอปาให้ดูวันนี้นะฮะนะขนาดปีสามหนึ่งว่าระดับถือว่าอันดับที่หนึ่งแล้วเนี่ยยังซื้อขายตอนนี้เริ่มกันแค่ประมาณเหรียญละปีสามหนึ่ง เอฟ ซี สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดหายากอันดับหนึ่งนะฮะ ซื้อขายปัจจุบันนี้ไม่น่าจะเกินห้าร้อยปอปาว่าสูงสุดนี่จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าต้นๆเท่านั้นเองนี่คือราคาของเหรียญฮะมีการขยับขึ้นและขยับลงกันตลอดเวลาฉะนั้นก็ทำไมปอปาไม่ค่อยจะบอกราคารับซื้อถ้าปอปาไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการไม่ไม่ทำคลิปวิดีโอรับซื้อเป็นทางการเพราะว่าราคาของเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหรียญเผยโฉมเยอะส่งผลให้ประกาศราคาของเหรียญค่อนข้างยากมากนะก็เอาถ้าปีสามหนึ่งก็รับซื้อตัวนี้ไม่น่าจะเกินห้าร้อยเริ่มต้นที่ห้าร้อยผ่านการใช้งานนะถ้าแย่จัดขอบบินก็ขายไม่ได้เหมือนกันจนไม่ถึงระดับไม่ผ่านการใช้งานเลยสำหรับปีสามหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี นะก็ อาจจะไม่เกินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ซ้ำอ่ะถ้าปีสี่หนึ่งก็ ผ่านการใช้งานก็ซื้อกันประมาณขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญน่ะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานส่งต่อได้สภาพสวยสมบูรณ์ผ่านการใช้งานก็ ราวๆแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทอะไรประมาณนี้แหละนะ อ่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานโหปอปายังไม่กล้าเล่นฮะข่าวข่าวว่าแรงมากเลยเหรียญเหรียญปีสี่หนึ่งไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมเคยมีนักสะสมเขา อ่าเอาแบบใส่อยู่ในตลับไว้เกตมาแล้วไงนะในตลับราคาไอ้โห เอฟ ซี ฮะเป็นพันกว่าเลย เป็นพันกว่าเลยปีสี่หนึ่งอะไรจะขนาดนั้นเนาะอ่ะก็มาลองติดตามราคาเหรียญกันดูแต่ปาปาก็ไม่ได้ตกลงรับซื้อกับเขาเพราะปาเกรงว่าปาปาจะรับอ่าปีสี่หนึ่งหายากอันดับสองที่ใส่ตลับเกรดมาเนี่ยรับซื้อมาพันสองพันปาปาเกรงว่าจะขายไม่ได้ปาปาดีอย่างหนึ่งนะก็ส่งไปส่งเหรียญช่องของปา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 บอกว่ายังไปต่อไม่ได้เนี่ยเขาก็โอเคเขาน่ารักมากเลยทุกคนนะทั้งๆที่ส่งเหรียญมาประจำด้วยบางคนแค่มาประเมินราคาแล้วไปไม่ได้เขาก็โอเคอะนะเขาน่ารักทุกคนเลยคนขายเหรียญคนซื้อเหรียญในช่องของปาปาค่อนข้างจะน่ารักโอเคเนาะติดตามราคาเหรียญสม่ำเสมอราคามีขึ้นและมีลง คลิปหน้าพบเจอกันในขอบคุณเจ้าของเหรียญเขตจอมทองกรุงเทพมหานครแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอฟ ซี ฮะหากคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดติดตาม สวัสดีครับ